และเคสของ iPhone16 Series ก็อยู่ในมือตี๋ไอเรียบร้อยแล้วนะครับผมเคสน้องบอกอะไรบ้าง เดี๋ยวทีนี้มาวิเคราะห์กันครับ ล่าสุดนะครับตี๋ไอเนี่ยก็ได้มีโอกาสจับเคสของ iPhone16 Series จริง ๆ นะบางคนบอกใช่ไหมพี่ อันนี้ล่าสุดนะฮะก่อนหน้านี้พี่ตี๋โอนะครับได้มีการบินไปที่ประเทศจีนนะครับผมได้ไปเจอนะฮะในฝั่งของเคส iPhone16 Series ที่เขาเนี่ยได้ผลิตออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เลยมีติดไม้ติดมือนะฮะมาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆได้ดูกันบ้างว่าเคสที่ออกมาแล้วเนี่ยมันบ่งบอกอะไรถึง iPhone16 Series ที่กำลังจะออกมาด้วยนะครับซึ่งในมือของไอตรงนี้นะจะมีเคสอยู่ทั้ง 2 แบบเลยทั้งตัวธรรมดาแล้วก็ตัวโปรเลยตัวโปรได้ขอติดเทปนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมีลายเดี๋ยวจะโดนเขาฟ้องนะไม่ได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวขอมาดูตัวของ iPhone รุ่นธรรมดาก่อนแล้วกันนี่ถ้าใครเห็นชัดเจนเลยนะครับผมว่าอันเนี้ยเขามีตัวของเขาเรียกว่าไงอะรูปด้านหลังของ iPhone 16 ติดมาด้วย อันนี้ก็แกมแอบ spoil ไปนะเดี๋ยวจริงๆก็มีรูปหลุดมาเยอะเหมือนกันแหละว่า iPhone 16 Series จะมีการเรียงกล้องแบบใหม่นี่ฮะ ซึ่งจะเห็นว่าเป็นกล้องแนวตั้งแบบนี้นะครับแล้วก็มีรูแฟลชข้างๆจากเดิม 15 จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมจากแนวทะแยงกลายเป็นแนวตั้งแบบนี้เลยก็จะมีการเปลี่ยนดีไซน์กล้องแบบแน่นอนนะครับอันนี้ก็ทำให้เราเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงของกล้องเปลี่ยนแปลงชัดเจนแน่นอนด้านหลังอาจจะไม่มีอะไรละนะฮะก็จะเป็นรูที่มีการเปลี่ยนแปลงแต่พอดูที่ด้านข้างนะครับชึงเราจะเห็นรูใหม่โผล่ขึ้นมาซึ่งรูด้านข้างตรงนี้เราก็คุยกันนะฮะว่าจะเป็นตัวของ Capture Button นะฮะเอาไว้ถ่ายรูปก็ว่ากันไปถ่ายวิดีโออ่ะด้านข้างก็จะเหมือนแบบกล้องถ่ายรูปมากยิ่งขึ้นอ่ะแต่เธอยิ้มนะแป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 ะอย่างนี้กันไปนะครับซึ่งล่าสุดตอนแรกเราก็คิดว่ามันจะเป็นแบบพวกปุ่มอะเนาะแต่ตรงนี้นะฮะมันกลายเป็นเจาะรูแบบนี้ซึ่งการเจาะรูแบบนี้เนี่ยมันก็หมายถึงว่าอาจจะเป็นการแตะเข้าไปเพื่อทำการสั่งงานตัวของ Capture Button ไม่ได้สิมันเรียกไม่ถูกว่ะเพราะว่าถ้า button มันจะเป็นปุ่มให้กดใช่ไหมเพราะว่าตรงนี้นะครับการเจาะรูอย่างเงี้ยอาจจะบ่งบอกคล้ายๆว่าจะเหมือนกับปุ่มของปุ่ม Home iPhone 7 iPhone 8 ก็ได้ ซึ่งอันนี้พี่ตี๋โอแอบกระซิบมานะครับว่าเขาจะมีการมาใช้เป็นตัว Haptic Touch ด้วยHaptic Touch คืออะไรเป็นการกดปุ่มเสมือนนะฮะแตะเข้าไปปุ๊บมันจะมีสั่นๆถ้าใครเคยใช้ iPhone 7 iPhone 8 น่าจะรู้ดีนะครับว่าปุ่ม Home มันกดไม่ได้มันไม่สามารถกึกๆนะแต่มันจะสั่นแบบสั่นปลอมๆนิดหน่อย <laughs> นะครับผมเป็นการจำลองการสั่นจะเข้ามาใช้กับตัว Capture ตรงนี้นะฮะที่เป็นปุ่มใหม่ตรงนี้ขึ้นมาและแอบรู้มาว่านะครับพี่ตี๋โอบอกนะแอบรู้มาว่าปุ่มนี้นะครับจะสามารถสแกนลายนิ้วมือได้ด้วยiPhone หน้าจอเต็มนะฮะจะมีสแกนลายนิ้วมือสักทีแต่ไม่ได้มาในรูปแบบของสแกนใต้จออาจจะมาพร้อมกับปุ่ม Capture ตรงนี้ก็เป็นได้นะครับผมพี่ตี๋โอเขาบอกว่าเฮ้ยมันก็จะกันในเรื่องของการเอามือไปโดนนะครับแบบว่ามือไปโดนอย่างเงี้ยมันจะลั่นถ่ายเองไหมนะครับแกก็บอกว่าต้องมีการสแกนนิ้วเข้าไปเอานิ้วชี้เนี่ยสแกนเข้าไปแล้วก็ทำการอ่านลายนิ้วมือถึงจะกดได้ อันนี้ก็คิดว่า มันก็จะลำบากหน่อยไหมอันนี้ก็ไม่แน่ใจเผื่อเพื่อนจะเอาไปใช้บ้างเพื่อนจะเอาไปถ่ายบ้างก็จะถ่ายไม่ได้หรือเปล่าถ้าเป็นสแกนนิ้วจริงๆการวางตำแหน่งที่อยู่ด้านล่างขนาดนี้มันจะลำบากในการสแกนนิ้วไหมเพื่อนๆคิดว่าไงเพราะปกติถ้าสมมติสแกนนิ้วเนาะนิ้วโป้งเราเนี่ยก็อยู่ข้างบนปุ่ม home พอดีพอดีแต่ถ้าอยู่ด้านล่างอย่างเงี้ยสแกน สแกนเนี่ยมือมันก็จะแบบอยู่ต่ำๆไปนิดนึงป่ะอันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องลองดูนะครับว่าเขาจะวางปุ่มนี้ไว้สแกนนิ้วด้วยจริงไหมก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับซึ่งอันนี้ก็มีเหมือนกันในฝั่งของตัว Pro ด้วย ทุกคนงงว่าทำไมรุ่นธรรมดาก็มีตอนแรกเราก็คุยกันว่าอาจจะมีแค่ให้เฉพาะรุ่น Pro ใช่ไหมตอนนี้นะครับเคสทั้ง2ตัวเนี่ยมีปุ่ม capture นี้มาให้เหมือนกันมีรูเจาะปุ่ม capture นี้มาให้เหมือนกันทั้ง2แบบเลยอันนี้ก็เป็นในฝั่งของปุ่ม capture ที่จะเข้ามาอยู่ในทั้ง2รุ่นแต่ถ้ามาสังเกตดีๆอีกด้านหนึ่งนะครับเราก็จะเห็นว่าทั้ง2เคสทั้งรุ่นธรรมดาแล้วก็รุ่น Pro เขาจะมีปุ่มตัวของ Action Button มาให้เหมือนกันจากเดิมถ้าเป็นรุ่น15นะครับไม่มี Action Button นะ15 ก็จะเป็นแบบว่าสวิตช์ปกติในการเปิดปิดเสียงนะฮะหรือว่าเปิดปิดสั่นอันนี้เป็นแค่สวิตช์ปกติแต่ตัวของ16นะครับจะได้ Action Button ที่ผลสำรวจออกมาว่า 50% ไม่ค่อยใช้ ซึ่งเขาก็จะใส่มันตัวกับ16ธรรมดา16 Plus ด้วยเหมือนกันนะครับใครรอใช้อยู่ก็เดี๋ยวได้ใช้แน่นอนสำหรับรุ่นธรรมดากับรุ่น Plus เนาะอ่ะมาเดี๋ยวลองใส่เคสดูหน่อยแล้วกันว่าตัวธรรมดาของ15กับ16เนี่ยใส่เคสแล้วมันดูแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะครับฐานกล้องมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากหรือเปล่าปึ๊บฐานกล้องเนี่ยแตกต่างกันอย่างชัดเจนความกว้างอาจจะเท่ากันแต่ความยาวเนี่ยต่างกันแน่นอน16เนี่ยจะมีฐานที่ยาวลงมาด้านล่างมากกว่า15นะ จะกินลงมาด้านล่างอีกนิดนึงดูต่างกันประมาณนึงและถ้าดูที่ด้านข้างนะครับเรื่องของปุ่มอะไรต่างๆเนี่ยถ้าสังเกตดีๆเดี๋ยวอินเสิร์ตให้นะถ้าสังเกตดีๆเนาะปุ่มมันจะมีการขยับลงมาทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นปุ่ม power รวมไปถึงด้านข้างนะฮะมี action button เข้ามานะครับแล้วก็ตัวของเพิ่มเสียงลดเสียงก็จะขยับลงมานี่และไอ้ตรงนี้ก็จะเว้นว่างไว้ให้กับตัวของ capture นี่เอาไว้ทัชชัดตรงนี้นะครับปึ้ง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 ส่วนดูด้านล่างก็ไม่มีอะไรนะครับยังเหมือนเดิมก็ประมาณนี้หลังจากได้จับเคสก็เดี๋ยวรอลุ้นกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับแต่คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นจริงตามนี้เพราะว่าอะไรพี่โดก็บอกว่าเขาก็เริ่มสั่งผลิตเคสตรงนี้จากแม่แบบ2ตัวนี้นะไปเป็นแสนๆชิ้นแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นคิดว่าน่าจะมาทรงตามนี้แน่นอนไม่ผิดจากนี้แน่ๆเพราะว่าอย่างนั้นนะครับผลิตออกมาเป็นแสนๆชิ้นเจ๊งแน่ๆเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวถ้ามีอัปเดตอะไรเกี่ยวกับ iPhone 16 เพิ่มเติมอีกนะครับมีเคสอะไรโผล่เข้ามานะครับเคสอีกหลากหลายแบบถ้าได้เข้ามาอีกนะฮะก็เดี๋ยวเอามาหยิบทำคลิปด่วนๆให้เพื่อนๆได้วิเคราะห์ได้รับรู้กันนะครับว่า iPhone 16 ที่กำลังจะมาเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงสเปคเป็นยังไงกันบ้างฝากติดตามอาตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับในทุกๆช่องทางนะไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook รวมไปถึง TikTok ที่อัปเดตเร็วๆด่วนๆให้เพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับผมประมาณนี้ฝากเพื่อนๆช่วยกันแชร์คลิปนี้ไปด้วยแล้วกันนะครับหลายๆคนจะที่รอ iPhone 16 อยู่เนี่ยจะได้รู้ว่าหน้าตาออกมาต่างจาก 15 ขนาดไหน ฝากแชร์ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะยังไงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ